สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ จะได้พูดถึงการใช้ Spark ทำ Parallel Processing นะครับ ซึ่ง Spark Parallel Processing เนี่ย จะเห็นว่ามันมีสูตรที่เอาไว้ใช้สำหรับ คำนวณหาค่า Pi ใช่ไหมครับ ในคลิปนี้จะขอพูดถึงวิธีการคำนวณหาค่า Pi โดยใช้ การ Random นะครับ ซึ่งหรือเรียกว่า Monte Carlo นะครับ โอเคนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ เราอาจจะต้องสร้างภาพขึ้นมาให้เห็นก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เราสมมุติว่ามีอยู่สี่เหลี่ยม นะครับ มีขนาดสี่เหลี่ยม ซึ่งสี่เหลี่ยมเนี่ย มีขนาดเท่ากันกับวงกลมพอดีนะครับ แล้ววงกลมเนี่ยนะครับ มีรัศมี เท่ากับ 1 นะครับ เพื่อให้คำนวณง่ายนั่นเองครับ สมมติว่ามีรัศมีเท่ากับ 1 นะครับ ก็กลางรัศมีนะครับ ตรงนี้ให้ค่ารัศมีเนี่ยเท่ากับ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ขนาดของ พื้นที่นะครับ ขนาดของพื้นที่นี้นะครับ ก็จะมีเท่ากับ 2r นะครับ อันนี้คือขนาดของค่า y และค่า x เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ 2r เหมือนกันนะครับ r นะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะครับ ก็คือทำการ random นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ย เราจะมีค่าทั้งหมดเนี่ย100 ล้าน นะครับ เราจะ random ข้อมูลเท่ากับ 100 ล้าน sample นะครับ sample ขนาด 100 ล้านข้อมูลและใน100 ล้านข้อมูลเนี่ย ก็จะเรียกว่าเป็นการสุ่มนะครับ สุ่มยกตัวอย่างเช่นเราสุ่ม เจอจุดนี้นะครับ หรือบางทีก็จะมาเจอจุดนี้นะครับบางทีจุดนี้ อย่างนี้เป็นต้นหลายๆจุดนะครับ ก็จะเป็นการ sample ไปโดยทางจุดนี้นะครับ จะทำทั้งหมด 100 ล้านครั้งนะครับ 100 ล้านครั้ง ทีนี้นะครับ ทำไปเพื่ออะไรนะครับ เราจะทำการ หาค่า ratio ครับ ratio นะครับ นี้ ratio เนี่ย ได้มายังไงนะครับ ratio นี่ก็คือเป็นอัตราส่วน ระหว่างนะครับ ค่าพื้นที่ของวงกลมนี้นะครับ ค่าพื้นที่ของวงกลมนี้ ผมใช้เป็น พื้นที่ของวงกลมนี้นะครับ ส่วนนะครับ หารด้วย พื้นที่ทั้งหมด นะครับพื้นที่ทั้งหมด ทุกท่านคิดว่าจะได้อะไรครับ เป็นอัตราส่วนใช่ไหมครับ เราก็จะได้ เป็น Pi r กำลังสองหารด้วยนะครับ พื้นที่ ของสี่เหลี่ยมก็คือ 4r กำลังสองนะครับ จะเป็นเท่ากับนะครับผมตั้งชื่อว่า ratio นะครับ จะเห็นว่าตัว r เนี่ยนะครับ มันก็ตัดกันพอดีใช่ไหมครับแล้วเราเอา4คูณเพราะฉะนั้น4เนี่ยก็จะไปอยู่ฝั่งนี้เราจะได้ Pi นะครับ เท่ากับ อัตรา4เท่าของ ratio ครับ เราจะได้ค่า Pi ค่า4เท่าของ ratio นะครับ โอเค ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าแล้วเรา ratio นี้จะหายังไงนะครับ ratio เนี่ย เราได้มาจากนะครับ การสุ่ม sampling จุดนี้นะครับ สุ่ม sampling จุดนี้นะครับ โดย ถ้าเกิดอยู่ในวงกลม นะครับ เราก็จะ นับว่าเป็นอยู่ในวงกลมนะครับถ้าอยู่ นอกวงกลมเราก็ไม่ได้สนใจนะครับเราสนใจแค่เฉพาะอยู่ในวงกลมเพราะฉะนั้นอัตรา ratio นี่ก็คือ จำนวนจุดครับ ใน วงกลมครับ หารด้วย จำนวนจุดทั้งหมดครับ แล้วก็คูณด้วย4นั่นเองนะครับ ก็จะได้ค่า Pi นะครับผม เพราะฉะนั้นนี่ก็คือที่มาของ สูตร นะครับในการรัน Spark นะครับทำให้ท่านเห็นว่าทำไมเราถึงได้ 3.14 มานะครับ ก็สาเหตุเป็นเพราะว่าเราเอา 4 นะครับ ไปคูณกับจำนวน พื้นที่ของวงกลมนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวน จุดทั้งหมด ที่ทำการ sample นะครับ นี่คือจำนวนของ sample ที่อยู่ภายในวงกลมนะครับ ซึ่งจำนวนพื้นที่ที่อยู่ภายในวงกลม ได้มาจาก ฟังก์ชัน inside นะครับ ฟังก์ชัน inside เนี่ยจะมีการคำนวณหาพื้นที่ในวงกลมมาจาก x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ ถ้ามีค่าน้อยกว่า 1 แสดงว่าอยู่ในวงกลมนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คืออธิบายถึงวิธีการ คำนวณหา ค่า Pi โดยใช้ Spark ตอนที่ 2 นี่เองนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ